สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะสอนแต่งป้ายบัญชีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ โดยใช้แอป ibispaint นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาแต่งแบบอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะเมื่อเราเข้ามาที่ ibispaint แล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็มากดที่เครื่องหมายบวก เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น 2,000 คูณ 2,000 นะคะ มันจะได้ไม่โหลดช้ามากเกินไปนะคะ เดี๋ยวขอปรับหน้าจอก่อนนิดนึงนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เราคุ้นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบวาดใน ibispaint นะคะ หรือว่าแต่งรูปใน ibispaint ก็จะ ชินแล้วนะคะกับหน้าจอแบบนี้นะคะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเทพื้นหลังกันนะคะ ให้เรา มาที่ layer นะคะ เราอาจจะกดเพิ่ม layer ไว้รอเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ layer แรกข้างล่างนะคะ จากนั้นกดที่ถังสีนะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราจะทำเป็นพื้นหลังนะคะ ของป้ายบัญชีเรา ให้เอาเป็นโทนสีอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็มาเลือกที่ layer ที่อยู่ด้านบนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นกรอบนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะทำเป็นอย่างง่ายกันนะคะ ก็ มาที่ แปรงสีนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นปากกา marker แบบแข็งนะคะ เดี๋ยวจะเลือกสีที่ทำเป็นกรอบนะคะ ให้มันเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ จากนั้นมาเลือกที่เครื่องมือที่เป็นนิ้วชี้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็มาเลือกที่ สี่เหลี่ยมนะคะ เราอยากได้เฉพาะเส้นขอบเราก็ไม่ต้องเติมสีปัจจุบันนะคะ ถ้าเรากดเปิดเติมสีปัจจุบันเนี่ย ก็คือมันจะเทสีให้เราเลยนะคะ ก็กดปิดไป สำหรับขนาดเราสามารถปรับได้นะคะ ก็ลองวาดดูก่อนนะคะ ถ้าแบบนี้มันก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็ลองดู ทีนี้ลองดูตัวที่เป็นพื้นรูปตัวเนี้ย เรากดปิดไปแล้วใช่ไหมคะ พื้นรูปให้เรากดปิดไปด้วย เมื่อกี้ยังมีพื้นสีขาวอยู่นิดนึงนะคะ ให้เรากดปิดพื้นรูปเพราะว่าเราอยากได้แค่ เส้นขอบนะคะ อย่าลืมเมื่อกี้ลืมปิดพื้นรูปไปนะคะ เมื่อเราปิดพื้นรูปแล้ว เดี๋ยวเรามาปรับตรงเส้นขอบ ถ้ามันเส้นใหญ่ไปเราปรับได้นะคะ แล้วเราก็มาวาดใหม่ เนี่ยก็จะเล็กลงประมาณนี้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ ถ้าใครชอบ เส้นใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถขยับได้ เราก็จัดตำแหน่งให้ดู พอดีกับ พื้นที่ทำงานของเรานะคะ หรือว่าขยายขึ้นมาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะโอเคจากนั้นเราอาจจะเพิ่มตรงข้างล่างเข้ามานะคะก็คือเป็น layer ที่3ให้มันอยู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวเราอาจจะทำเป็นเหมือนหญ้าเป็นพื้นสีเขียวเป็นขอบด้านล่างสีเขียวได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราตกแต่งได้เลยนะคะ ก็วาดเข้าไป อย่าลืมนะคะมาปิดอุปกรณ์การวาดก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ระบายเข้าไป มันก็จะได้ขอบด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตรงที่เราจะใส่ป้ายบัญชีกันนะคะตรงกลางนะคะเราก็กดเพิ่ม layer ขึ้นมา จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็น กรอบตรงกลางนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นพู่กันแบบอื่นที่มันเป็นหยักนะคะเดี๋ยวจะเลือกเป็นปากกาดิจิตอลตัวนี้นะคะตรงขอบของตรงที่สำหรับเราจะใส่ของป้ายบัญชีตรงกลางเนี่ยเราสามารถเลือกสีใหม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเลือกเป็น โทนสีที่มันดู เข้ากันนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้สีอะไรก็สามารถเลือกได้นะเดี๋ยวจะเลือกเป็นโทนสีชมพูม่วงนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นสีม่วงแล้วกันนะคะ แล้วก็มาทำกรอบก็เลือกอุปกรณ์การวาดสี่เหลี่ยมแล้วก็ ตรงพื้นรูปเมื่อกี้นะคะเรา ปรับเป็น เติมสีปัจจุบันก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากให้มันต่างกันเราก็มาเลือก เปิดสีพื้นรูปนะคะ ตรงนี้ สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้เป็นสีอะไรเราอาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะคะเวลาเขียนข้อความจะได้ชัดหรือว่าถ้าใครมีไอคอนของธนาคารอยู่แล้วเราอาจจะ พื้นมันอาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีอะไรเราก็สามารถเลือกสีอื่นให้มันชัดขึ้นมาได้ ลองดูนะคะ ก็ลองวาดดู ก็จะประมาณนี้นะคะถ้ามันเข้มไปเรามาปรับตรงที่มันเป็นพื้นรูปตรงนี้นะคะถ้ามันเข้มไปเราปรับได้นะคะแล้วก็ตรงหัวแปรงเนี่ยปรับให้มันเล็กลง เนี่ยประมาณนี้นะคะหรือว่าอยากให้มันขอบใหญ่ขึ้นมาแล้วเราก็ปรับขึ้นมาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสามารถปรับให้เอียงได้เราก็มาคลิกที่เปลี่ยนรูปร่างตรงนี้นะคะแล้วก็มาคลิกที่ ตัวดำเนินการตรงนี้นะคะที่เป็นหัวลูกศร ย้อนกลับเนี่ยแล้วก็ปรับให้มันเอียงได้แบบนี้นะคะ ก็อาจจะ ได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตรงข้อความด้านบนเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเข้ามา เป็นช่องทางการชำระเงินได้นะคะ ก็ใส่เข้าไปปรับขนาดปรับสีปรับ รูปแบบของฟอนต์ได้เลยนะคะตามที่เราชอบได้เลย เนี่ยก็ปรับได้นะคะ อาจจะใส่การ์ตูนใส่ตกแต่งของตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ เราก็จะดึงรูป ไอคอนของธนาคารเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อบัญชีชื่ออะไรเข้าไปนะคะในกรอบเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีพร้อมเพย์เราก็ดึงเข้ามาเพิ่ม ได้ ก็ปรับได้นะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อบัญชีนะคะ ชื่อบัญชีของเรานะคะชื่ออะไรเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปเลย สำหรับ ตรงที่เป็นตรงนี้ใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีไอคอนนะคะเราก็ พิมพ์เข้าไปเลยตัวเลขที่บัญชีของเรานะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถทำกล่องข้อความขึ้นมาได้นะคะ เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็มาวางอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ปรับขนาดปรับตัวหนังสือตัวฟอนต์ได้เลย นะ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการแต่งป้ายบัญชีก็ขึ้นอยู่กับ ไอเดียของเรานะคะส่วนด้านล่างที่เป็นสีเขียวเราอาจจะเพิ่มเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะแล้วก็เพิ่ม layer ขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกที่ แปรงสีนะคะเราอาจจะเลือกเป็นรูปดอกไม้หรือว่ารูปหัวใจอะไรก็ได้นะคะ ลองดูนะคะเดี๋ยวก็ อาจจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ เนี่ย แล้วก็แตะเข้าไป ก็สามารถปรับได้นะคะ อันนี้คืออย่างง่ายเลยนะคะสำหรับการทำป้ายบัญชี หรือว่าช่องทางการชำระเงินของเรานะคะหรือว่าเราอาจจะ เพิ่มเป็นรูปของเรานะคะที่ตัดพื้นหลังแล้วก็สามารถนำมาปรับแต่งได้นะคะโอเคนี้ก็คือเป็นไอเดียในการตกแต่งป้ายบัญชีอย่างง่ายนะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ